สวัสดีครับ พี่แขมเต็มข้อกับฟุตบอลน่าสนใจคืนนี้ 1 คู่นะครับ พาพี่ๆไปดูเกมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน เกมพบกันระหว่างไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นครับ วันนี้เปิดบ้านพบกับเอาก์สบวร์กคู่นี้คิกออฟเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นครับลงเล่นเกมในบ้านไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวตลอดทั้งฤดูกาลนะครับส่วนเกมในบ้านนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านเสมอกับสตุ๊ตการ์ทมา 2-2 ตอนนี้ครับไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเป็นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเอาก์สบวร์กครับออกไปเล่นเกมนอกบ้านมา 3 เกมหลังสุด แล้วก็แพ้มาทั้ง 3 เกม โดยการออกไปเล่นนอกถิ่นนัดล่าสุดครับเอาก์สบวร์กก็บุกไปโดนดอร์ทมุนด์ถล่มมาถึง 5-1 ทำให้เอาก์สบวร์กตอนนี้รั้งอันดับ 10 ของตารางคะแนนนะครับ ฟุตบอลคู่นี้พบกันมาเกมล่าสุดครับเอาก์สบวร์กเปิดบ้านแพ้เลเวอร์คูเซ่นมา 0-1 นะครับก่อนเกมนี้ครับแรงจูงใจของเอาก์สบวร์กเนี่ยไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วนะครับผิดกับทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นเจ้าบ้านครับเกมนี้จะเป็นเกมที่พวกเขาใช้บันทึกหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับโดยการคว้าแชมป์ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับอย่างไร้พ่ายไม่แพ้แม้แต่เกมเดียวนะครับอีกทั้งครับเกมนี้จะเป็นเกมนัดสุดท้ายที่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยจะได้เล่นในบ้านตนเอง ดังนั้นครับพวกเขาต้องการจะขอบคุณแฟนบอลโดยการมอบของขวัญครับด้วยชัยชนะครับที่สนับสนุนผลงานของทีมมาตลอดทั้งฤดูกาลและนั่นเองครับเลเวอร์คูเซ่นครับจะปิดฉากฤดูกาลนี้ของพวกเขาให้อยู่ในทรงจำของแฟนบอลให้ยาวนานที่สุดครับและนั่นหมายถึงชัยชนะสถานเดียวเท่านั้นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันคืนนี้ 1 คู่นะครับผมขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นเกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ดังเช่นผลงานตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ 1 ตัวหน้าช่องนะครับไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นครับ